สวัสดีครับทุกคนคลีนแหละมั้ง by เชฟเทียนวันนี้ขอนำเสนอเมนูบล็อคโคลี่ผัด กุ้งไปทำกัน
เราก็จะเริ่มต้นด้วยการเตรียมน้องกุ้งของเรานะครับ ก่อนที่จะนำไปผัดนะครับ ผมก็จะทำการผ่าหลังนะครับ เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ อย่าลืมเอาเส้นข้างหลังของน้องกุ้งออกด้วยนะครับ เส้นนี้ก็คือส่วนของลำไส้ของน้องกุ้งนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าจะมีส่วนของอุจจาระของน้องกุ้งอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็จัดการผ่าหลังแล้วก็เอาเส้นตรงนี้ออกให้หมดเลย ตอนนี้เราก็เตรียมตัวจะลงกระทะแล้วนะครับ จริงๆจะต้องเตรียมตัวหั่นแล้วก็ล้างน้องบล็อคโคลี่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็ลืมถ่ายตรงนั้นไว้นะครับ มาเริ่มตรงที่ผัดเลยแล้วกันเนาะ เริ่มด้วยการใส่กระเทียมนะครับ ลงไปบนกระทะนะครับ เปิดไฟให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ ผมผัดให้หอมนะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะคลีนๆนะครับ ไม่ใส่น้ำมันเลย เป็นการผัดน้ำนะครับ พอเริ่มร้อนๆแล้วเราก็ใส่น้องบล็อคโคลี่ที่เราเตรียมตัวไว้ลงไปนะครับ แล้วเราก็ทำการผัดน้องเล็กน้อยนะครับ ให้น้องโดนความร้อนนะครับผม แล้วก็จะค่อยๆใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ เริ่มจากน้ำมันหอยนะครับ สูตรคีโตเช่นเคย น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะครับ น้ำตาลหล่อหังก้วย แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสสูตรคลีนนะครับ สูตร3สหายเช่นเคยเลย แล้วเราก็จะค่อยๆคลุกเคล้านะครับ ให้เครื่องปรุงของเรานะครับ ก็แทรกเข้าไปอยู่ในตัวของบล็อคโคลี่นะครับ ให้กระจายไปทั่วๆเลย ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันแห้งไปนะครับ ก็สามารถเติมน้ำได้นะครับ หรือชิมแล้วรสชาติเข้มข้นเกินไปนะครับ ก็สามารถเติมน้ำได้ด้วย แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับ นำน้องกุ้งของเรามาใส่บนกระทะเลย แล้วเราก็จะทำการคลุกให้ทั่วๆนะครับ ให้น้องกุ้งของเราก็โดนเครื่องปรุงด้วยนะครับ แล้วก็ ให้น้องกุ้งของเราสุกนะครับ แต่ว่าอย่าผัดนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวน้องกุ้งของเราจะหดนะครับ แล้วก็จะดูไม่น่ากินนะ ก่อนจะนำขึ้นจากกระทะนะครับ ชิมสักเล็กน้อยนะครับ ว่ารสชาติเป็นไปตามที่ต้องการไหมนะครับ ถ้ารสชาติโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ ตักขึ้นไปบนจานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟกันนะครับ อันนี้โอเคแล้วนะครับ ก็ ตักใส่จานนะครับ เพื่อจะนำไปเสิร์ฟแล้วก็รับประทานได้นะครับ
เสร็จแล้วครับผมบล็อคโคลี่ผัดกุ้งนะครับผมเดี๋ยวชิมกันดีกว่า อันนี้ไม่ใส่น้ำมันด้วยนะครับ ดี อร่อยกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ อย่าลืมนะครับเอาไปทำตามมันได้ง่ายๆนะครับแล้วก็อร่อยด้วย สุขภาพดีด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับคลีนแหละมั้ง by เชฟเทียนขอบคุณครับ